ความคิดแย่ๆของคนที่ถังแตกเป็นแบบนี้ครับ เวลาที่เขาเห็นอะไรที่ได้ยินคำว่ารวดเร็ว อย่างรวดเร็ว เขาจะไม่เชื่อเสมอครับ เพราะเขาคิดว่าการที่จะได้เงินเยอะมาต้องทำงานยากลำบากทำงานหนักเท่านั้นผิดครับ มีครั้งหนึ่งนะครับโอป้าไลฟ์สดแล้วมีคนนะครับแซวนะครับพอดีโอป้าวันนั้นโอป้าบอกว่าโอป้าเนี่ยสามารถสร้างรายได้แล้วก็ปลดหนี้ได้ภายใน สาม เดือนครับแน่นอนครับหนี้เป็นล้านเลยสามารถปลดได้ภายใน สาม เดือนครับเพียงแค่โอป้าเนี่ยได้ตระหนักรู้ในเรื่องการเงินมากขึ้นนะครับจากที่โอป้าทดลองใช้หลายวิธีมากๆเลยนะครับโอป้าเองก็ใช้เวลาเป็น หนึ่ง ปีครับในการตกผลึกเรื่องการเงินกว่าจะมาวันนี้ได้แล้วโอป้าขายสินค้าหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์สัมมนาอีบุ๊กหนังสือ mentor coaching group coaching ต่างๆทำงานมากมายครับโอป้าทำจริงครับและโอป้าทำเต็มที่ทั้งหมดใน สาม เดือนนั้นทำให้โอป้าเนี่ยมีเงินเก็บเยอะมากแล้วก็สามารถปิดบัตรเครดิตทั้งหมดแต่มีท่านหนึ่งครับเขาหัวเราะโอป้าในไลฟ์สดว่าโห สามเดือนเลยเหรอทำเหมือนแบบล้อเลียนหรือส่งอีโมจินะครับที่หัวเราะแน่นอนครับคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อหรอกครับว่าเราทำได้แต่มันก็เรื่องของเขาครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่คุณสร้างตัวตนและมีคนคิดแบบนี้กับคุณ เป็นเรื่องของพวกเขาครับเพราะส่วนใหญ่นะครับเขาจะรู้กันดีว่า ความรวดเร็วเป็นของคนที่จริงจังเท่านั้นคุณจะได้ความรวดเร็วก็ต่อเมื่อคุณจริงจังกับสิ่งนั้นคนที่บอกกับตัวเองว่าความรวยเร็วๆไม่มีจริงหรอกความสำเร็จเร็วๆไม่มีจริงหรอกเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้มุ่งมั่นที่จะรวยเขาเพียงแค่คิดว่าเขาอยากรวยแล้ววันนี้คุณมุ่งมั่นที่จะรวยหรือคุณอยากจะรวยครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยโอปป้าอีสานมาสกุล NLP สวัสดีครับ